เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยไอการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอก สิ่งสำคัญที่สุดคือเทรดให้มันชนะสิเทรดให้มันแบบแม่นๆสิให้มันได้ใช่ป่ะเมื่อก่อนผมคิดอย่างนั้นเว้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่ประเด็นสำคัญนะครับถ้าเราจะไม่บริหารความเสี่ยงเลยคุณรู้ไหมถ้าเราจะไม่บริหารความเสี่ยงเลย สิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องทำให้ได้คือ คุณต้องไม่แพ้ครับ คุณต้องไม่แพ้ครับ วันนี้ครับผมจะมาให้ mindset หนึ่งที่สำคัญเนาะคือการเทรดยังไงให้คุณอยู่ได้แบบยาวๆยั่งยืนเขามีวิธีการมีหลักการในการบริหารความเสี่ยงยังไงที่ส่งผลที่ดีด้วยต่อสภาพจิตใจของคุณนะครับเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งนะในการเทรดแบบยั่งยืนอยู่ยาวๆใช้คำนี้เลยพอร์ตก็โตด้วย อยากรู้ไหมครับขอถามทุกคนกันก่อนเลยดีกว่าว่าตอนนี้ครับคุณมีวิธีการจัดการความเสี่ยงที่ใช้อยู่ปัจจุบัน จัดการยังไงหรอคอมเมนต์มาบอกผมด้วยทุกอย่างที่คุณทำอยู่นะครับตอนนี้มันไม่ได้มีคำว่าผิดหรือถูกนะแต่มันมีอยู่ที่คำว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเอื้อต่อความสำเร็จ แบบยั่งยืนได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเช็คกันดูคุณบริหารความเสี่ยงแบบไหนอยู่ คอมเมนต์มาสิ เดี๋ยวผมจะให้หลักคิดแบบนี้แล้วกันตอนนี้นะครับใครแบบบริหารความเสี่ยงแบบอันที่1คือไม่มี SL เน้นเติมเงินมีไหม เดี๋ยวมันก็กลับมา ประมาณนี้อันนี้คือรูปแบบที่1ต่อไปมาดูรูปแบบที่2ครับ ใครบ้างที่เป็นอย่างนี้อยู่คือ hedging เข้าใจคำว่า hedge ไหมเปิด buy เปิด sell ดักกันเอาไว้ แล้วก็รอแก้เกม อัดไม้อัดล็อต คุณบริหารความเสี่ยงแบบไหนอยู่ครับหรืออย่างที่3ครับ SL เป็นรอบไป1 2 3 คอมเมนต์มาเลยคุณบริหารความเสี่ยงแบบไหนอยู่สิ่งนี้สำคัญนะเฮ้ยคุณเชื่อเปล่าว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยไอการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอกสิ่งสำคัญที่สุดคือเทรดให้มันชนะสิเทรดให้มันแบบแม่นๆสิให้มันได้ใช่ป่ะเมื่อก่อนผมคิดอย่างนั้นเว้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกถ้าเราจะไม่บริหารความเสี่ยงเลย สิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องทำให้ได้คือ คุณต้องไม่แพ้ครับ คุณต้องไม่แพ้ครับโอเคใครที่บริหารความเสี่ยงแบบที่1อยู่นะครับไม่มี stop loss เลย และเน้นให้มันกลับขึ้นมาเครียดไหม เครียดป่ะกดออเดอร์แล้วไม่มี SL เนี่ยมันจะนอนไม่ค่อยหลับครับ มันจะไม่รู้เลยว่ากราฟมันจะลงไปลึกกว่าเดิมไหมเปิดมาฉันจะพอร์ตหายไปเลยไหมนู่นนี่นั่นนะครับมันเครียดแล้วก็ต้องมาลุ้นว่ากราฟขึ้นยังกราฟขึ้นยังเพื่ออะไรเพื่อให้คุณจะได้มาปิด และให้มันได้กำไรเกินทุนไปนิดหน่อยอ่ะกำไรนิดเดียวอ่ะ ลองมองดูซิว่าแบบเนี้ยคุ้มค่าไหมครับในแบบที่1ถ้าบริหารความเสี่ยงแบบเนี้ยชนะก็จริงนะแต่ว่ากราฟขึ้นมากลับนิดเดียวแล้วปิดหนีออกก่อน ไม่กล้าถือยาวเพราะว่าโอ้โหเราโดนลากมานานแล้ว ทำไมรู้ดีนะครับเคยทำในช่วงปี 2 ปีแรก และเป็นการเทรดที่ทรมานใจมาก เนี่ยผมมันมีครั้งหนึ่งครับที่ เนี่ยไม่มี SL ผมก็ทำอย่างเงี้ย ถือไป 3 เดือนนะคุณ ถือออเดอร์ไป 3 เดือนครับ และมันจะเข้าเดือนที่ 4 แล้ว และผมไม่ไหวว่ะผมรู้สึกถอดใจ ผม cut ทิ้งเกลี้ยงเลย แล้วรู้ไหมหลังจากที่ cut ทิ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือในเดือนที่ 4 ครับกราฟกลับขึ้นมาแล้วขึ้นไปยาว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 เนี่ย โอ้โห แบบ 3 เดือนเป็น 3 เดือนที่ทั้งทรมานใจแล้วก็เสียตังค์ด้วย นะ ใครเคยมีแบบนี้บ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเคยในแบบที่ 1 ไม่มี SL นะครับ เน้นเติมเงินให้พอร์ตหนา เข้าสู้เอาไว้เพื่อทนว่าวันหนึ่งมันจะกลับขึ้นไป ถือมา 3 เดือนครับ ไม่ไหว cut ทิ้ง เป็นปะแล้วเดือนที่ 4 พุ่งไปเลย นะไม่ไหวครับ มันเป็นสไตล์ที่เครียดไป อ่ะมาแบบที่ 2 ครับ เป็นสไตล์ของคนที่ สู้ชีวิต <laughs> นะใช่ไหมใครเป็นอย่างนี้บ้างแบบที่ 2 สไตล์ของคนสู้ชีวิตฮะ ไม่ยอมแบบไม่ยอม cut ทิ้งอยากจะแก้มันชนะนะครับ ไอ้ปัญหาตรงเนี้ยมัน hedging ได้เนาะแต่ว่าเวลาคุณแก้เกมคุณต้องแก้ให้ชนะ และคุณต้องใจเย็นๆ ใช่ป่ะอ่ะใครที่ใจร้อนนะครับ อยากจะแก้เร็วก็จะอัดล็อตเยอะ และมันมักที่จะล้างพอร์ตตอนอัดล็อตเยอะๆนั่นแหละ เออแบบอัดล็อตเยอะแล้วมันผิดทางไงจริงว่าถ้าจริงพิมพ์บอกได้ว่าจริง เนี่ยคุณสังเกตป่าว่าเนี่ยมันเป็นสาเหตุของการที่ทำไมคุณไม่กล้าใช้ทุนเทรดเยอะ รู้ยัง รู้สาเหตุยังทำไมไม่กล้า ใช้ทุนเทรดเยอะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะจริง ๆ แล้วว่าคุณกลัวว่า มันจะเสียทั้งหมด จากอะไรก็ดูดิ จากการที่คุณเทรดมาเนี่ยโอ้โหคุณจะรู้สึกอย่างมากเลยว่าโอ้โห มันเสี่ยงเกิน มันเสี่ยงจัด ฉันเนี่ยไม่สามารถเสี่ยงได้แบบนั้นนะ ฉันกลัวมากๆเลย ก็เลยไม่กล้าที่จะ ใช้ทุนเทรดเยอะครับ เห็นปะหลายๆ คนเลยปฏิบัติกับการเทรดเป็นเหมือนการพนัน เลยปฏิบัติกับการเทรดว่าเนี่ยฉันจะลงน้อยๆนะ แล้วฉันจะไปเอาแบบอัดล็อตหนักๆ เพื่อให้มันได้เงินเยอะๆ จะได้ดูเหมือนคุ้ม เอาเงินน้อยไปตกเงินมาก ใครเข้าใจแบบนี้พิมพ์บอกด้วยว่าเข้าใจหรือกดหนึ่งมารัวๆเลยมา ดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมมาเจอนะครับ และรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เป็นอะไรที่ง่ายสำหรับผมนะ ง่ายง่ายง่ายสำหรับผมคือ SL เป็นรอบๆไป ง่ายนะครับ ง่ายคือมันง่ายเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ต้องมาคิดเรื่องกระบวนการแก้เกมแล้วนะมันง่ายSL แล้วจบนะครับอ่ะมาดูเรื่องตรงนี้นะ SL เป็นรอบไป มันดีกับผมยังไงก็คือมันจบ เข้าใจครับว่าจบปะมันเจ็บแต่มันจบนะ ข้อดีครับมันจบง่าย แต่บางทีคุณก็ไม่จบ เพราะว่าเฮ้ย มันแพ้แล้วมันเจ็บใจ ใครเป็นงี้บ้างแพ้แล้วเจ็บใจว่ะ SL แล้วมันเจ็บใจ จะเอาคืนจะเอาคืน แหมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ แนะนำอย่างนี้ครับ ที่คุณเจ็บแต่ไม่จบมาที่คุณอยากจะเอาคืน เหตุผลหลักๆแล้วคือ มันอยู่ที่เรื่องรอบ <laughs> ดูนะ คุณต้องแก้ปัญหานี้นะ รอบของการขาดทุน คุณเล่นรอบเยอะไป คุณเล่นรอบเยอะไปครับ อ่ะ มาลองเล่นเกมนี้กันดีกว่า มาลองเล่นเกมนี้ทุกคน สมมุติว่าพอร์ตของคุณเนี่ยคือ100เหรียญ ถ้าผมสมมุติอย่างนี้ว่า ถ้าคุณโดน SL รอบละ1ดอล แต่เวลาคุณ TP คุณก็ได้รอบละ1ดอลเช่นกัน สมมุตินะแบบไปแบบเกณฑ์ขั้นต่ำอย่างนี้เลยนะ SL ครับโดนรอบละ1ดอล แต่ถ้าเกิดคุณ TP คุณก็โดนรอบละ1ดอลเหมือนกัน แบบเนี้ยจบ1เดือน เทรดไป1เดือน คุณคิดว่าคุณล้างพอร์ตไหมครับ จากประสบการณ์ที่คุณทำมาอยู่ณขณะนี้นะ ถ้าเกิดแพ้เนี่ยโดนรอบ1ดอลเลย แต่ถ้าเกิดชนะคุณก็ได้รอบละ1ดอลเช่นเดียวกัน แบบนี้คุณคิดว่าในรายเดือนคุณชนะหรือแพ้ ลองบอกผมมาหน่อยสิ แบบนี้คิดว่าชนะหรือแพ้ครับ มันเป็นอะไรที่แพ้ได้ยาก เก็ตไหม มันไม่แพ้ มันไม่ล้างพอร์ต แต่เหตุผลที่สำคัญก็คือ แล้วทำไมเราไม่บริหารความเสี่ยงแบบนี้ นี่คือเหตุผล นี่คือคำถามที่สำคัญ นะครับทำไมเราไม่บริหารความเสี่ยงแบบนี้ เล่นรอบละ 1% ไง โดน SL อุ้ยไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคุณก็จะมีรอบใหม่เข้ามาให้คุณชนะใช่ไหมตามแผน ตามสถิติเนี่ยแบบนี้คุณจะชนะด้วย คุณจะเหลือกำไรด้วย แต่ประเด็นก็คือทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ ทำไมเราไม่ทำแบบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า คุณอยากได้มากกว่านี้จริงไหม เนี่ยหลายๆคนจะไปทำอย่างนี้นะครับ ก็คือไปทำแบบนี้ว่า SL เนี่ย จะโดนลบ20 TP คุณก็จะเอาบวก20ใช่ป่ะ ใช่ไหมจะไปทำอย่างนี้เนาะ เนี่ยทุนคุณมี100เดียวเนี่ยแต่คุณเวลาคุณจะโดน stop loss คุณโดนลบ20นะครับ เชื่อผมป่ะเวลาคุณโดนอย่างเงี้ยไป2ครั้ง เนี่ยจาก100นะ ลบ20ต่อเนื่อง2ครั้ง คุณเหลือ60ถามสภาพจิตใจคุณดีว่าคุณกล้าไปต่อหรือเปล่าเริ่มอ่ะมันเริ่มอ่ะมันเริ่มสั่นคลอนความเชื่อตัวเอง เก็ตป่ะครับ มันเริ่มสั่นคลอนความเชื่อตัวเองแล้วมันเริ่มไม่กล้าไปต่อแล้วถ้าอีกรอบไปต่อเสีย20เหลือ40ผมเชื่อว่าคุณจะไม่ไปต่อครับเพราะว่าหลายๆคนไม่อยากเห็นตัวเองเหลือศูนย์ใช่ป่ะเขาจะ พักแค่นี้และถอนออกเลย ทั้งที่ไปต่ออีกรอบคุณอาจจะได้บวก20บวก20แล้วก็บวก20ก็ได้ เก็ตไหมครับ ดังนั้นแล้วทุกคน รอบต่อการขาดทุนเนี่ยส่งผลต่อจิตใจทุกคนพิมพ์มา การขาดทุนต่อรอบส่งผลต่อจิตใจนะ ตอกย้ำตัวเองหน่อย การขาดทุนต่อหนึ่งรอบมันส่งผลต่อจิตใจนะ เข้าใจทุกคนเลยครับว่าโอ้โห คุณนะอยากจะได้กำไรเยอะๆนะ เพราะว่าอะไรเนี่ย คุณมีทุน10,000อย่างเงี้ยสมมติตอนนี้คุณมีทุน10,000ใช่ไหม10,000 บาท $300อย่างเงี้ยใช่ป่ะ คุณแบบอยากจะได้เดือนละ10,000น่ะมัน cover ค่าใช้จ่ายเนาะ ถ้าเนี่ยโอ้โหมาเล่นรอบละ 1% กำไรเดือนเดียว 10% ได้เดือนละ1,000 บาทเนี้ยมันจะเอาอะไรไปรวย ถูกต้องว่าที่เดือนละ1,000 บาทเอาอะไรไปรวย มันนานเกิน ถูกต้องไหมครับ มันนานเกินนะ มันแบบ มันไม่โอเคอะแต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่คนที่เขาประสบความสำเร็จนะ ที่เขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกเขาเริ่มต้นจากทุนแค่100,000ครับ 100,000 บาท ไปจนมี80 ล้านอย่างเงี้ยในระยะเวลา5 ปี คุณคิดว่าอย่างนี้เร็วไหมครับ 100,000 บาทไปมี80 ล้านในเวลา5 ปี อย่างนี้เร็วหรือช้า พิมพ์บอกผมดิ 100,000 บาทครับไปเป็น80 ล้านในเวลา5 ปีเร็วหรือช้า บอกผมมาเร็วหรือช้า เฮ้ยพอผมเห็นโมเดลแบบนี้ผมรู้สึกว่า ว่ะน่าสนใจว่ะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเนี่ยในส่วนตัวผมอะผมไปลองมาหลากหลายวิธีแล้วผมพยายามทำนะจากแบบ 100,000 บาท แล้วผมก็ทำไปเป็น1 ล้านบาทในระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียวนะครับเคยทำแบบนั้นนะ 100,000 ไปเป็น1 ล้านในเวลาสัปดาห์เดียว แต่ผมไม่สามารถ ไปต่อจากนั้นได้เลยเนี่ย 100,000 ไปเป็น1 ล้าน เนาะใน1 สัปดาห์เร็วเนาะ แต่ก็ไม่สามารถไปต่อจากนั้นได้เลยครับ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า มันเป็นความเร็วที่เร่งเกินไป มันไม่เสถียรพอที่จะเบิ้ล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 ไปต่อได้มันไม่เสถียรพอนะครับดังนั้นแล้วเราไปช้าๆแต่มันทำซ้ำต่อเนื่องได้แบบนี้คือโคตรเร็ว ทุกคนพิมพ์สิ่งนี้มาไปช้าแต่ต่อเนื่องได้ เท่ากับโคตรเร็ว นี่คือในวงการการลงทุนในการเทรดนะมันคือสิ่งนี้นะ ไปช้าแต่ต่อเนื่องได้ครับเท่ากับโคตรเร็ว เนี่ยนี่คือเรื่องจริง คุณลองคิดง่ายๆนะครับ ลองเล่นดูง่ายๆลองมาทำกดเครื่องคิดเลขไปด้วยกัน สมมุติว่าเราเติบโตเดือนละ 10% ดูแบบนี้นะ และดูไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะบวกเลขไปเรื่อยๆดูนะจาก100นะครับ บวก10เติบโตเดือนละ 10% อะไรจะเกิดขึ้นจะเป็น110นะค่อยๆไป คุณอาจจะมีทุนเท่าไหร่คุณไม่ต้องไปแปลความหมายว่ามันเยอะหรือมันน้อยโอเคป่ะให้คุณคิดอย่างนี้ครับว่ามันจะต้องใช้เวลาในการทบทวี ใช้เวลาในการทบทวีครับ คุณมองไปเลยเป้าของคุณคือ 1 ปี ใช่ไหมเพราะยังไงก็ตามการเทรดคือเกมระยะยาวคุณจำเอาไว้ ยังไง 1 ปีอะคุณเทรดอยู่แล้ว ใช่ป่ะแต่ทำยังไงให้ทุนของคุณมันยังเหลืออยู่และมันทวีขึ้นไปได้ด้วย ไม่ใช่ว่าเทรดไป 1 ปี แต่เอ๊ะกูเติมเงินไปเป็นล้านแล้วนะ <laughs> มันก็ไม่ได้นะครับทำให้แบบนี้ค่อยๆทำเนี่ย บวก 11เนี่ยกลายเป็น 121นี่แหละ ต่อไป 121 บวก 12เนี่ยกลายเป็น 1 อะไรอะ33เนี่ยผมเนี่ยค่อยๆทำทีละ 10% นะ 133 บวก 14อ่ะประมาณเนี้ยเป็น 147 ต่อไป 147 บวกประมาณ 15เนี่ยลองบวกไปเรื่อยๆ เท่ากับ 162 อันนี้คือ 5 เดือนนะครับ พอร์ตยังไม่เป็น 100% แหละดูดิจาก100นะนี่ 5 เดือนแล้วนะเป็น 162 ใครมีทุน 10,000เพิ่งได้กำไรไปเท่าไหร่ 6,000 นะครับ 5 เดือนเพิ่งได้กำไร 6,000 ผัวที่บ้านอาจจะถามได้ว่าโอ้โหนี่คุณทำอะไรทำไมมันช้าขนาดนี้ใจเย็นๆแฟนคุณนะครับอาจจะบอกให้คุณไปทำอาชีพอื่นไปแล้วนะ ว่ามันช้าจังวะอย่างเงี้ยดูดิ7 เดือนแล้วนะถามว่าน้องกำไรไปเท่าไหร่แล้ว7 เดือน 7 เดือนเพิ่งกำไรไป <laughs> เพิ่งกำไรไปนะครับ อ่ะบวกเลขแบบตีกลมๆนะเพิ่งกำไรไป10,000เดียวเองครับพี่ บอกเข้าไป10,000 7 เดือนกำไร10,000เดียวโอ้โหไปทำงานประจำเนี่ยได้เดือนละ 20,000 7 เดือนได้เป็นแสนแล้ว ใจเย็นๆเพื่อน นี่มันเพิ่งปีแรกดูสิ ผ่านไป9 เดือนครับดูนะอันนี้คือผ่านไป9 เดือน แล้วมาดูเดือนที่10ก็2 6 6เดือน11 266บวก26เท่ากับเท่าไหร่294อ่ะตีว่าประมาณ300เนี่ยต่อไปเดือน12 294บวก30เท่ากับ324อ่ะ ดูแบบนี้ครับ ผมกำลังจะสื่อสารอะไรบ้าง นี่คือการแค่เติบโตเดือนละ 10% แต่คุณบริหารความเสี่ยงแบบเนี้ยเสียเป็นรอบๆเนี่ยเล่นรอบละ 1% นะทำนี้ไปเรื่อยๆนะ1ปี ถามว่าจากทุนของคุณ 10,000 บาทนะครับมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่สมมุตินะถ้าเกิดคุณมีทุน 10,000 แบบนี้มันคือการโต3เท่าเนาะเนี่ยคุณเอา 3.24 ไปคูณได้เลย เห็นยังนี่คือการโต3เท่าครับ เนี่ยคูณ 3.24 เข้าไปคุณจะมีเงิน เป็น 30,000 1 ปีกำไร 20,000 คิดว่ามากหรือน้อยทุกคน1ปีกำไร 20,000 ครับเยอะหรือน้อย นี่คือปีแรกของคุณนะ เพียงโตแค่เดือนละ 10% อันนี้ไปแบบเบสิกอะ ลองดูนะอันนี้ผมตีต่ำนะผมเชื่อว่าคุณไม่ได้มีทุนแค่10,000เดียวอยู่แล้วบางคนอาจจะเริ่มจาก100,000แต่ว่าค่อยๆไปอย่างเงี้ยแสนกลายเป็น 300,000 ใน1ปีนะดีเปล่า คุณลองเทียบดูก็ได้ว่าปัจจุบันน่ะตอนนี้เลยถ้าเรายังไม่มาหันบริหารความเสี่ยงแบบเนี้ยและเรายังเล่นบริหารความเสี่ยงต่อรอบที่มันเป็นรอบเยอะไม่มี stop loss เน้นรอแก้เกมแล้วสุดท้ายพอร์ตแตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ย พอร์ตมันไม่มีวันเติบโตได้จริงไหมครับ มันไม่มีวันโตได้เลยคุณอาจจะโตไป2เดือน3เดือน4เดือน เดือนที่5เอาอีกแล้วแก้เกมพลาด เดือนที่5เอาอีกแล้วมันไม่กลับมาเหลือศูนย์เหลือศูนย์เหลือศูนย์เริ่มใหม่อย่างเงี้ย get ป่ะ ดังนั้นเหมือนเดิมนะ การที่เขาบอกเงี้ยครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดพอร์ตคุณจะเติบโตเร็วอ่ะคือคุณจะต้องไม่ขาดทุนนะ คุณจะต้องไม่ถอยหลังกลับนะ คุณจะต้องไม่กลับไปนับศูนย์ใหม่นะ มันต้องต่อไปได้ มันต้องต่อไปได้ แบบนี้ถือว่าโคตรเร็ว ไปช้าแต่ต่อเนื่องได้เท่ากับโคตรเร็ว จริงไหมครับ ถ้าเกิดจริงพิมพ์บอกด้วยว่าจริง อ่ะมาดูต่อนะครับ เดือนอ่ะปีที่2นะ3อ่ะผมให้คูณ3ไป เนี่ยให้คูณ3ไป กลายเป็น90,000 บาท นี่ปีที่2นะ ไม่รู้แฟนยังบ่นอยู่หรือเปล่า ใครเริ่มจากทุน10,000นะครับคูณ3เท่าไป3ปีครับ มี 300,000แล้ว เข้าปีที่4ครับ ยังทำเหมือนเดิมนะ4ปีมีล้าน อันนี้จากทุน10,000นะ4ปีมีล้าน 900,000 ขึ้น5ปีครับ2.7 ล้านแล้วก็เข้าปีที่6ครับ อันนี้เพียงไปแค่เดือนละ 10% น่ะ คุณคิดดู ถ้าคุณเก่งกว่านี้คุณจะได้ขนาดไหน2.7 ล้านคูณ3ครับ8ล้าน7ปี24ล้านอ่ะ7ปี24ล้านนะ คุณคิดว่าอีก7ปีตลาดยังอยู่ปะคิดว่าอีก7ปีตลาดยังอยู่ปะครับ และคุณทำน้อยๆอย่างเงี้ย แล้วไปต่อเนื่องได้เดี๋ยวเนี่ยผม8.1 ล้านนะคูณ3มีละ24ล้านต่อไปอีก8ปีครับ24คูณ3 144ล้าน ผมยังมองว่าเฮ้ย8ปีเนี่ยกับการทำเงิน100ล้านอ่ะ ถ้าไม่ได้มาทำในจุดเนี้ย ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ นี่คือการเริ่มต้นแค่ทุน 10,000นะครับ ถ้าเกิดคุณเริ่มทุน 100,000นะคุณลองดูดิ ถ้าเกิดคุณเริ่มทุน 100,000นะคุณก็อะไร5ปีก็เท่าไหร่27ล้านแล้ว ถ้าเริ่มทุน 100,000นะ5ปีคุณ27ล้านแล้ว นี่เพียงแค่เดือนละ 10%ทุกคน ใช่ไหมค่อยๆไปนี่คือแบบโตโคตรเร็วแล้ว ค่อยๆไปครับ คือโตโคตรเร็วเลย เดือนละ 10%อ่ะ คุณดูนะเดือนละ 10%คือได้เติบโต1ปีประมาณ3เท่าใช่ไหมครับ ถ้า 20%อ่ะ คุณจำไว้นะ 10%เนี่ยโตเดือนละ3เท่า ถ้า 20%ปีหนึ่งจะได้ 6.5 เท่า ถ้า 30%ปีหนึ่งจะได้ประมาณ 20 เท่า 40% ต่อเดือน ปีหนึ่งคุณได้ประมาณ 40 เท่า 50% ต่อเดือน ปีหนึ่งคุณได้ประมาณ 80 เท่า ผมว่าเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยู่ในระดับ 20% ต่อเดือนอ่ะ คุณได้ 6.5 เท่าก็ อลังแล้วนะ อลังแล้วนะ6เท่าอ่ะ3 ปีคุณก็ระดับ30 ล้านได้แล้วอ่ะ คุณลองบอกผมซิว่ามีงานอะไรบ้างครับที่ถ้าเนี่ยคุณทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆต่อเนื่อง3 ปีมี30 ล้าน มีอะไรเร็วกว่านี้ไหมมีไหมครับ อาจจะมีเนาะ แต่ว่าการเทรดง่ายสุด ทำซ้ำๆทำซ้ำๆต่อเนื่อง นะครับและการเทรดเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้ว วันนี้ได้หลักคิดอะไรบ้างครับ ไปช้าๆ เล่นทีละรอบเถอะผมว่าผมคิดว่ายังไงคุณก็รู้ว่าเฮ้ยเล่นรอบละ 1% มันดียังไงก็เหลือถูกต้องป่ะ แต่บางทีคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันกำลังเล่นเกมง่ายไปหรือเปล่า ใช่ไหมครับเล่นเกมง่ายไปหรือเปล่ามันได้น้อยไปหรือเปล่านะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณจงทำเกมง่ายให้มันชนะก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆเพิ่ม step ความ hard ไปก็ได้ไม่มีคนที่เขาเล่นเกมคนไหนแล้วสมมุติคุณลองมองดิว่าเล่นเกมจริงๆอ่ะไม่มีคนที่เล่นเกมคนไหนหรอกครับที่มาถึงปุ๊บเปิดโหมด super hard เลย มันเล่นไม่ชนะมันไม่สนุกจริงป่ะ ไปแบบง่ายๆให้ชนะก่อนนะครับเล่นโหมด easy ก่อนและคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ สบายนะครับ เคลียร์ไหมครับใครเคลียร์ใครชอบเนื้อหาวันนี้กด1มารัวๆเลย เทรดข่าวใช้สูตรนี้ได้ไหมได้ครับก็ค่อยๆทำค่อยๆทำไป ชิวๆนะครับ เอาละครับผมและก็ตอนนี้นะครับใครที่เป็นมือใหม่เนาะมือใหม่มากๆเลยอยากจะเข้ามาศึกษาในวงการเทรดนะครับและไม่รู้จะทำยังไงอ่ะตอนนี้ครับผมมีคลาสนี้นะครับคือมือใหม่มากอยากเทรด Forex นะครับก้าวแรกของการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเลยคลาสนี้นะครับราคา 4,900 บาทสอนทั้งเทคนิค Mindset และ สิ่งต่างๆที่มือใหม่จะต้องรู้นะครับถือว่าเป็นก้าวแรกละกันของเทรดเดอร์มือใหม่นะที่จะเข้าสู่วงการนี้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ ส่วนใครที่เนี่ยตอนนี้มีเทคนิคดีอยู่แล้วนะครับอยากจะพัฒนาเทคนิคต่อทำให้การเทรดของคุณมันดีขึ้นนะครับ win rate สูงขึ้นมีอัตราส่วนกำไรต่อขาดทุน3ต่อ1 5ต่อ1 10ต่อ1ขึ้นไปแนะนำเป็นคลาสนี้นะครับจังหวะเทรดเทพเจ้าคลาสออนไลน์นี่บอกเลยโคตรดีพรีเมียมมากๆนะครับใครที่เรียนคลาสนี้แล้วฝึกฝนนะตอนนี้เขาเหลือกำไรในรายเดือนกันแล้วนะครับทำต่อเนื่องทำซ้ำๆเนาะราคาตอนนี้นะครับ 27,900 บาทคุณจะได้จังหวะที่เข้าปุ๊บปลายไส้เลยและทำอัตราส่วนกำไรต่อขาดทุนได้แบบดีมากๆนะใครสนใจติดต่อได้เลยในที่ LINE แอดชนะกันข้างบนนี้นะครับ LINE แอดชนะกันอยู่ข้างบนนี้ มือใหม่มากแตกต่างจากคอร์สอื่นยังไงนะครับ ดูรายละเอียดกันก่อนเนาะ มือใหม่มากนี่คือมันมือใหม่มากนะครับก็คือเนี่ยสอนตั้งแต่ว่า Forex คืออะไรครับ เทรดคู่ไหนได้บ้าง อ่านกราฟยังไงแนวรับแนวต้าน trend line ดูยังไงสไตล์แนะนำสไตล์การเทรดด้วยว่ามันมีกี่สไตล์การเทรดอะไรยังไงบ้างนะครับ คือมือใหม่จริงๆนะแล้วก็ให้เทคนิค นิดหน่อยนะครับในการไปเทรดเพื่อทำกำไรฝึกฝน เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่เป็นอะไรเลยนะใครที่เป็นอะไรมาแล้วนะครับ MT4 เป็นแล้วรู้แล้วว่าเทรดยังไง buy sell ตรงไหนแนะนำมาลงคลาสนี้ครับจังหวะเทรดเทพเจ้าได้เลย หรือมาลงสัมมนาสดเทรดข่าวก็ได้มาลงเทรดข่าวครับ คลาสเทรดข่าวดีคลาสเทรดข่าวดีอ่ะเป็นคลาสออนไลน์นะครับ 12,900 บาทยังให้ราคาดีอยู่นะ เดี๋ยวจะปรับราคาแล้วนะคลาสออนไลน์ อัปเดตไปหมดแล้วนะครับ มีเทรดประมาณ 10 ข่าวต่อเดือน แค่คุณเทรดข่าวแล้วกำไรบ่อยๆอ่ะก็ work แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปอะไรมากนะ แต่ใครนะครับที่แบบอยากจะได้จังหวะเทรดในรายวันแม่นๆแบบเทพเนี่ย แนะนำคลาสนี้ครับ จังหวะเทรดเทพเจ้า เดี๋ยวมีอัปเดตอีกเรื่องของแท่งเทียน เรื่องของ pattern นะครับ บอกเลยว่าคุณแทบจะหาเล่นได้ทั้งวันและ win rate ดีมาก RR ก็ดีมากนะครับ อยู่ที่คุณไปฝึกฝนปรับใช้ให้มันเหมาะกับตัวคุณ คุณจะหาเงินได้ทั้งตลาด โอเคนะ ใครสนใจเจอกันนะครับในคลาสเรียนนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ บ๊ายบาย